สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงมีพระนามเดิมว่าสังวาลตลพัฒน์ พระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ทรงเป็นบุตรคนที่สามในพระชนกชูและพระชนนีคำ ทรงศึกษาที่โรงเรียนสตรีวิทยาและเข้าศึกษาที่โรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์และหญิงพยาบาลแห่งศิริราชหลังจากสำเร็จการศึกษาทรงได้รับการคัดเลือกให้ไปทรงศึกษาวิชาพยาบาลที่โรงเรียนแพทย์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกา พร้อมกับนางสาวอุบล ปานกวง ณ อยุธยา และสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์ ขณะที่กำลังทรงศึกษาวิชาแพทย์ปีที่หนึ่ง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์ทรงพบและพอพระทัยกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีด้วยมีพระสิริโฉมงดงาม พระอุปนิสัยและพระคุณสมบัติอื่นๆ ดังนั้นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์จึงทรงมีลายพระหัตถ์กราบบังคมทูลสมเด็จพระพันวิสาอัยกาเจ้า พระราชมารดา ขอพระราชทานพระราชานุญาต มั่นกับนางสาวสังวาลและเมื่อวันศุกร์ที่ สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ได้มีพิธีอภิเษกสมรสที่วังสระปทุมและทรงไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและสถาบัน เอ็ม ไอ ที เมืองบอสตัน ส่วนสมเด็จพระบรมราชชนนีทรงเรียนหลักสูตรเตรียมพยาบาลที่วิทยาลัยซิมมอนเมืองบอสตัน หลังจากทั้งสองพระองค์ทรงจบการศึกษาแล้ว จึงทรงเสด็จไปที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ และประสูติพระราชธิดาองค์แรกเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานนามว่าหม่อมเจ้ากัลยาณิวัฒนามหิดล ซึ่งภายหลังทรงได้รับการสถาปนาพระอิสริยศักดิ์เป็นสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ได้ประสูติพระราชโอรสพระองค์แรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานพระนามว่าหม่อมเจ้าอนันทมหิดล และเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ได้ประสูติพระราชโอรสองค์ที่สองที่โรงพยาบาลเมาส์ออเบิร์นเมืองเคมบริดจ์สหรัฐอเมริกา ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภูมิพลอดุลยเดช พระราชกรณียกิจที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงเริ่มและปฏิบัติจนประสบความสำเร็จด้วยพระปรีชาญาณและความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชน ไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ การพยาบาล การศึกษา ตลอดจนการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมและการยกระดับคุณภาพชีวิต พระราชกรณียกิจเหล่านี้ยังปรากฏผลสืบเนื่องและมีการพัฒนามาเป็นลำดับสืบมาโดยเฉพาะด้านการพยาบาลนั้นสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงพระเกียรติคุณสูงสุดของวิชาชีพการพยาบาลไทย สมเด็จพระบรมราชชนนีได้ทรงศึกษาวิทยาศาสตร์รากฐานของวิชาพยาบาลอย่างกว้างขวางตลอดจนวิชาสาธารณสุขศาสตร์และนำมาซึ่งผลสำเร็จเป็นรากฐานมั่นคงอำนวยคุณประโยชน์แก่ประชาชนชาวไทยอย่างใหญ่หลวงในเวลาต่อมา และด้วยพระปรีชาสามารถพระวิริยะอุตสาหะและพระเมตตาคุณต่อชาวไทยที่อยู่ชายแดนห่างไกลความเจริญโดยเฉพาะทางสุขภาพและอนามัยทรงตั้งหน่วยแพทย์อาสาพอสว มูลนิธิตำรวจตระเวนชายแดนและครอบครัวโรงเรียนประถมศึกษาชายแดนโดยพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์กับทุนบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลมาจนตลอดพระชนชีพของพระองค์ ในการจัดหน่วยพอสวได้ทรงพระเมตตาจัดบริการทางด้านทันตกรรมโดยจัดทันตแพทย์ออกดูแลสุขภาพช่องปากของประชาชนทั่วประเทศอยู่เป็นประจำทรงอุทิศพระวรกายและพระเวลาสงเคราะห์พระสกนิกรทุกหมู่เหล่าโดยไม่เลือกชนชั้นเชื้อชาติหรือศาสนาอันส่งผลให้ประชาชนในถิ่นทุรกันดารอยู่ดีมีสุขสามารถประกอบอาชีพที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นอกจากนี้ทรงส่งเสริมให้การศึกษาในเด็กท้องถิ่นทุรกันดารอบรมเยาวชนชาวเขาตามหลักสูตรเบ็ดเสร็จสาขาการพัฒนาผู้นำชาวเขาพัฒนาเยาวชนในท้องถิ่นทุรกันดารทรงเน้นด้านจริยธรรมและค่านิยมที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนชาวไทยและการอนุรักษ์ส่งเสริมศิลปะและหัตถกรรมของชาวเขา ด้วยพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้พระราชทานแก่วิชาชีพทันตแพทย์ทันตสาธารณสุขบุคลากรทั้งปวงได้ประจักษ์ถึงน้ำพระทัยอันเปี่ยมไปด้วยพระเมตตาทุกคนต่างมีความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านอย่างสุดซึ้งจึงพร้อมใจกันถวายพระราชสมัญญาแก่พระองค์เป็นพระมารดาแห่งการทันตแพทย์ไทย และทรงเป็นตัวอย่างของบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อมวลมนุษย์มีความมุ่งมั่นอุตสาหะอย่างต่อเนื่องมิท้อถอยและไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆในวันอังคารที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงเสด็จสวรรคตแต่พระเกียรติคุณและพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปรารถนาให้ชาวไทยมีความสุข ยังคงสถิตถาวรอยู่ในความทรงจำของพระสกนิกรชาวไทยตลอดกาล
อันพวกเราเรานักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมานแม้โรคร้ายจะแพร่พิษถึงปลิดชีพ จะยึดหลัก ดวงประทีปคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไทยทั้งใจกาย อันพวกเรา เรานักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมานแม้โรคร้ายจะแพร่พิษถึงปลิดชีพ จะยึดหลัก ดวงประทีปคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไทยทั้งใจก จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝน อันชื่นใจ จากฟากฟ้า สู่ราลัยสู่แดนดิน ข้อความนี้องค์พระธีรราชเจ้า พระโปรดเกล้า ประทานให้ใจทวิน ใช้คุณค่า กรุณาไว้ อาจิน ดังวาริน จากฟ้าสู่สากล อันพวกเรา เรานักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชา กรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมานแม้โรคร้ายจะแพร่พิษถึงปลิดชีพ จะยึดหลัก โลกทีคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไทยทั้งใจกาย อันพวกเรา เรานักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชา กรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมานแม้โรคร้ายจะแพร่พิษถึงปลิดชีพ จะยึดหลัก โลกทีคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไทยทั้งใจกาย